สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ร้านขายรถไถมือสองนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การจัดส่งแท็กเตอร์ เป็นรุ่นแท็กเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจบออนไลน์อีกแล้วนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานพวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ใหม่ของค่ายนาซานะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ
พอดีพี่
คุณนะคะมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะ สั่งซื้อออนไลน์นะคะ ปลอดภัยนะคะ ได้รับสินค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ไหลไหลนิดนึงได้ไหมพี่ ไหลไหลหลังมานิดนึงเดี๋ยวค่อยเดินหน้า
สนใจรถไถมือสองสภาพสวยเกรด
เอาโอเคพี่เดินหน้ามา
เอ นะคะ โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ สามชิ้นเลยนะคะ ดันดินหน้าผานพวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ใหม่จากค่ายนาซานะคะ กับยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ตัวนี้นะคะ สี่สิบห้า แรงม้านะคะ สวยๆเลยจ้า อ่า ตัวนี้นะคะ เริ่มเข้าบ้านวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ เวลาบ่ายโมงนะคะ ลูกค้าท่านใดมีเลิกนะคะ สั่งได้นะคะ บอกได้นะคะ ว่ามีเลิกเข้าบ้านนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะ กับเล่มกับคันนี้นะคะ เล่มทะเบียนครบเลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ